สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาว ราศีเมษลัคนาเมษสำหรับคนที่รอรักเก่านะคะ ว่ารักเก่าเนี่ยจะมีโอกาสวนกลับมาไหมในเดือนเมษายนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงและเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ การทำนายนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย แล้วก็การนับราศีเนี่ยสามารถดูได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค สถานการณ์ของคนรอรักเก่านะคะ เป็นยังไงบ้าง ชาวเมษเนี่ย นะคะ สามไม้เท้ายังรอ The World Tower นะคะ Knight of Cup แล้วก็9ดาบ เหมือนคิดอยู่เหมือนกันว่าจะทักไปดีไหม จะส่งข้อความไปดีไหม ใจเนี่ยอยากจะส่งหา นะคะ คิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ ยังไม่แน่ใจ มันยังแบบ 9ดาบอะยังสับสน ยังกังวลให้เขาจะตอบเราไหม เขาจะเกลียดเราอยู่หรือเปล่า หรือเขายังไง ตอนนี้ต่างๆนะคะ ความเครียด สับสน ไม่สบายใจเต็มไปหมดเลย ว่า จะยังไงดี ถ้ารอก็คงรอต่อไปเรื่อยๆ เขา จะส่งมาไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย รอไงก็ไม่ตอบมา ไม่ส่งมาสักที ก็เลยคิดว่า เอ้ย จะดีไหมถ้าเราจะส่งไปก่อน จะดีไหมถ้าเราจะ เข้าหาก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสถานการณ์ความคิดต่างๆนะคะ อีกในหนึ่งนะคะ มีโอกาสด้วยที่จะมีคนนะคะ เข้ามาชอบคุณหรือเข้าหาคุณในช่วงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คนรักเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ของเขานะคะ <coughs> High Priestess ค่ะ 8 ดาบ เอาจริงๆเขาก็คิดถึงคุณนะเนี่ย Ace of Cups 2 ดาบนะคะ ไพ่เดท แต่เขารู้สึกว่า คือต่างคนต่าง คือตัวเขาอะ ไม่กล้า กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเข้าหาคุณ กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะติดต่อ ถามว่าเขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงนะ เขาคิดถึงคุณ ในฝั่งของคุณนะ คุณกังวลว่าถ้าคุณส่งไปหาเขาอะ เขาจะตอบคุณไหม ในฝั่งของเขาอะ เขาจะเข้าหาคุณ เขาก็ไม่กล้า กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการลังเล นิดนึง แต่ก็อยากจะคุย อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร แต่ว่า มันเป็นความไม่กล้าทั้งคู่นะคะ แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ฝั่งของเขาคือไม่มี movement ใดๆนะคะ แล้วเขาก็เก็บได้แค่ในความรู้สึกที่เขาคิดถึงหรือเขารู้สึกยังไงกับคุณก็ตามนะคะ Ace of Cups ด้วยไพ่เดท ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ถ้าคุณส่งข้อความไปหาเขานะคะ เขาจะ รู้สึกอย่างไร ถ้าคุณส่งไป The Moon 3 เหรียญ Chariot นะคะ Queen of Swords ก็คงได้คุยนะคะ มีโอกาสได้คุย แต่ว่าในลักษณะของ สถานการณ์บางอย่าง คือมันมี The Moon ขึ้นมานะ แล้วก็มี Queen of Swords บางทีเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ มันมีอีโก้ที่ อยู่ตรงกลางระหว่างคนสองคนระหว่างคุณกับเขานะคะ ในการที่เราจะทักคุยกันต่างๆ หรือมีบทสนทนาที่เกิดขึ้นน่ะ อารมณ์ความรู้สึก ของเขา นะคะ จะเป็น The Moon ก็คงจะ ยังไงอะ ไม่ว่าจะเป็น ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เขาและคุณเนี่ย มีประสบการณ์บางอย่างเกิดขึ้นน่ะ ปัญหาเหล่านั้นนะคะ ความไม่สบายใจ เขาก็ไม่รู้เขาจะเริ่มยังไง เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อคุยกับคุณยังไงดีอ่ะ มันเป็นการเริ่มต้นหรือการ ที่จะ เพิ่มบทสนทนายังไง ไปต่อทางไหนยังไงดี ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ เรามาดูว่าความรู้สึกของเขานะคะ มาดูว่าความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตะกี้เป็นสถานการณ์เนาะ มันก็บวกความรู้สึกกันแหละ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไง นอกจากสับสน นอกจากคิดถึงแล้วอ่ะ 7ถ้วยมีแต่ความคิดถึงนะคะ 6เหรียญ The Star 9เหรียญ เขาคิดถึงนะ ถามว่าอยากคุยไหมก็คุยได้ แต่ก็อย่างที่บอกว่า ไม่รู้จะสาน สนทนาบทสนทนาไม่รู้จะคุยกันอะไรยังไงดีนะคะ เพราะว่ามีอีโก้แล้วก็มีความรู้สึกบางอย่างที่มันกั้นกลางระหว่างคนสองคน เขาอยากให้คุณน่ะให้อภัยในส่วนหนึ่งแหละ เขาจะทำผิดหรือไม่ก็ตามแบบ อโหสิกรรมให้กัน แล้วก็ให้อภัยแก่กัน ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาอะพยายามที่จะมีความสุขด้วยตัวเขาเอง พยายามที่จะมีความสุขกับปัจจุบันมากกว่านะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา 10ถ้วยอะ Ace of Swords The Fool The World คุณรู้สึกดีกับเขาอยู่นะ แต่ด้วยความที่ Ace of Swords อะมันเป็นเหมือนอีโก้บางอย่าง นะคะ อีโก้บางอย่างคุณคิดถึง คุณรู้สึกดี คุณยังรักเขา แต่ว่าคุณพยายามที่จะ ไม่สนใจ พยายามที่จะปลดปล่อย พยายามที่จะ แบบ move on อยู่กับตัวเองต่างคนต่างคิดว่าพยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ ทั้งคุณทั้งเขาเลยไพ่ที่มันขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ สถานการณ์และความรู้สึกเนี่ย ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะสลับกันได้เนาะ มันก็อยู่ที่กรณีของแต่ละคน ทีนี้เรามาดูต่อว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ คนรักเก่าอยากจะบอกอะไรกับชาวเมษ มีบางสิ่งอยากจะพูดไหม ในใจ ความคิด Lovers ฉันยังรักเธอนะ กับสามดาบ Temperance King of Swords แล้วก็ Tower แต่มันมีแต่ สามดาบ Temperance King of Swords นะคะ แล้วก็ Tower เนี่ย เขายังรักคุณ แต่ด้วยความที่ว่า มันมีบาดแผลของเราสองคนเนี่ย แล้วเขาเองก็ยังฝังใจ ยังรู้สึกว่า มันจะไปต่อได้อย่างไร มันจะไปต่อได้อย่างไร ตอนเนี้ย สิ่งที่เขาแบบอยากจะบอกคุณคืออยากให้รู้ว่าก็ยังรักนะ ก็ยังคิดถึง แต่ ความเสียใจอะที่อาจจะด้วยคำพูด อาจจะจบกันด้วยด่ากันแรงหรือเปล่า นะคะ ต่างคนต่างแรงใส่อะที่ผ่านมาคำพูดต่างๆ มันอาจจะไม่สามารถที่จะต่อหน้ากันติด เหมือนกับว่าเผชิญหน้ากันได้ อย่างเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ มันยังไม่สามารถที่ไปจุดนั้นได้นะคะ ด้วยความที่มันมีสามดาบ มี Tower มี King of Swords ก็คือ ความรู้สึก ในอดีตอะ ณ ตอนนั้นอะที่มีปัญหาที่เลิกลากันอะ มันเป็นกำแพงของเราสองคน นะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณล่ะ ดูความคิดเขาหน่อย เขาคิดยังไงกับชาวเมษ 8 ดาบ Devil Tower ขึ้นมาแบบหลายรอบแล้วนะ นะคะ Ace of Cups Page of Swords เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดว่ามาเป็นคนพูดแรงนะคะ มีความหัวดื้อ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง บางทีอาจจะไม่ได้ฟัง เหตุผลหรือเหตุผลน้อยในความคิดของเขา ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ เอาแต่ใจต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่า คือตอนที่มีปัญหากันนะ ตอนนั้นเหมือนกับว่าต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกอะ แล้วมันเป็น Tower คือการจบแบบ มันพังทลายไปแบบ เสี้ยววินาทีเดียวอะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ด้วยความที่คำพูดอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาระหว่างเราสองคน แต่สิ่งที่เขาคิดก็คือว่าเอาจริงๆอะ เขาก็ยังห่วงใยคุณนะ เขาก็ยังรักคุณนะ Ace of Cups เขายังรัก เขายังผูกพัน เขายังแบบถามว่าอยากกลับมาไหม ก็อยากกลับนะ อยากกลับนะคะ แต่ด้วย1อีโก้2คือ3ดาบเมื่อกี้ที่ขึ้นมา มันเป็นประสบการณ์ระหว่างคุณ2คนอะ แล้วมันยังฝังใจเขาอยู่ แล้วเขารู้สึกว่า เขาก็กล้ากลัวๆที่จะกลับมา เพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่ากลับมาแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม เขาจะเจอกับเด็กดาบคนนี้ที่เป็นคุณอีกหรือไม่นะคะ โอเค ต่อด้วยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะสำหรับคนรอรักเก่าในเดือนนี้ <coughs> จะเป็นยังไงต่อ Page of Pentacles ค่ะ Page of Cups ค่ะ Hierophant นะคะ จะอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนะคะ เรื่องราวของความรัก Page of Pentacles หมายถึงว่า ก็กำลังคิดแหละว่าจะเอาอย่างไรต่อดีตรงนี้แต่9ถ้วยขึ้นมา Ace of Cups ก็มีโอกาสได้วนกลับไปนะคะ มี Wheel of Fortune ด้วย มีโอกาสที่จะได้วนโดยที่การสื่อสารจะได้มีการคุยกัน ค่อยๆปรับความเข้าใจค่อยๆคุยไป ทีนี้ไม่ต้องแบบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ พุ่งแบบ นึกออกไหม รวบรัดเลย มันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาก็ยังมีบาดแผลยังมีอะไรอยู่นั่นเองนะคะ โอเค ไพ่ความรัก ไพ่ความรักค่ะ เมษที่รอรักเก่า กับคนรักเก่าของเมษ This could be the one นะคะ past life relationship ค่ะ แล้วก็ heart to heart conversation คุณสองคนน่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาในอดีตชาติ จะเป็นคนรักเก่าหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คู่กันไป เพราะว่า รายละเอียดเรื่องราวของแต่ละคู่ก็ต่างกัน แม้ว่าจะอยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์เดียวกันก็ตาม คงจะเป็นคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณ เป็นคนนั้นเป็นคู่ที่เคยรู้จักกันแน่นอนในอดีตชาติ Heart to heart conversation ก็คือเวลาที่ ในเดือนนี้โอกาสสูงมากที่จะมีโอกาสได้กลับมานะคะ อาจจะด้วย Happy Birthday วันเกิดคุณหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เป็นเมษใช่ไหมล่ะ เดือนนี้ก็เดือนเมษายน ถ้ามีโอกาสได้คุยก็คุยกันด้วยความจริงใจ heart to heart conversation นะคะ คุยกันด้วยความจริงใจซื่อสัตย์ สิ่งที่อยู่ในใจที่เราแบบ คือแสดงความจริงใจของคุณน่ะให้เขาได้รับรู้ ความจริงใจ มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ของคุณแล้วล่ะค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูซิว่า ราศีใดบ้างที่จะมีโอกาสวนกลับมาหาเมษในเดือนเมษายนนี้นะคะ เมษค่ะ เรามาดูเมษก่อน เมษจะกลับมาหาเมษไหม Wheel of Fortune มาค่ะ มาค่ะ ยังไงต่อ 5 ดาว มีโอกาสวนกลับมาได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้กลับมาสานต่อดีกว่านะ ไม่ใช่มากลับปุ๊บ คืนดีคบเป็นแฟนเหมือนเดิมนะ ก็คือมันก็ค่อยๆไป เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ต่อไปค่ะ พฤษภ จะกลับมาไหม 10ไม้เท้า King of Wands 8เหรียญ ยังมีเรื่องราวที่เขาจะต้องสะสาง หรือต่างคนจะต้องสะสางเรื่องราวของชีวิตปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรืออะไรต่างๆรอบตัวนะคะ เรื่องความรักก็พักไว้ก่อน เมถุนค่ะ จะกลับมาไหม เมถุน เมถุน Page of Wands นะคะ Page Queen of Pentacles Emperor น่าจะยังไม่กลับมานะ เพราะเขาค่อนข้างนิ่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ กรกฎ กรกฎจะกลับมาไหม The Moon ค่ะ 2 ไม้เท้า 8 ดาบ ยังไม่กลับนะคะ เขายังนี่เขายังกล้าๆกลัวๆ แล้วบอกกับความรู้สึกของเขาที่ยังไม่โอเค ยังไม่โอเคที่จะวนกลับมา ต่อไปสิงห์ค่ะ สิงห์จะกลับมาไหม 4 ดาบ ยังนิ่งอยู่ค่ะ ยังนิ่งอยู่หลายๆอย่าง มันเหนื่อย หลายๆอย่างในชีวิตเขาตอนนี้มันมีหลายๆส่วนที่เหนื่อย แล้วก็ต้องโฟกัสนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะพัก ยังอยากพัก ช่วงที่ยังเงียบนะคะ <coughs> ต่อไปกันค่ะ กันจะกลับมาหาเมษไหม 7 ไม้เท้าค่ะ Tower Lovers นะคะ King of Pentacles มันต้องผ่านอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะมันมีกำแพงระหว่างคุณสองคนอาจจะเป็นเรื่องราวของการบล็อกหรือเรื่องราวของอารมณ์และความรู้สึกนะคะ กลับมาไหมล่ะ เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ Judgment มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่จะได้ยินข่าวคราวจากเขานะคะ ต่อไปตุลค่ะ ตุลจะกลับมาไหม 9 ดาบนะคะ The Star ยังไม่กลับค่ะ เพราะว่ามีกำแพง แล้วเขาเองก็เหมือนกังวลเครียดๆสับสนเรื่องของชีวิตเขาต่างๆ เหมือนเขาอยากจะอยู่กับตัวเองก่อนในตอนนี้นะคะ ปรับ balance ปรับสมดุล อารมณ์ความรู้สึกและหลายๆส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ พฤษภ พิจิก ชอบสับสนพิจิกพฤษภเหลือเกิน พิจิกนะคะ จะกลับมาใหม่ High Priestess ค่ะ King of Swords ค่ะ ทำได้แค่คิดถึงค่ะ เพราะเขาน่าจะมีคนที่เขาคบอยู่นะคะ คนที่เขาคบอยู่ณปัจจุบัน ก็เลยกลับมาไม่ได้ ต่อไปค่ะ ธนู ธนูจะกลับมาไหม Ace of Pentacles 10 ไม้เท้านะคะ The Fool อาจจะเข้าไปในลักษณะของมิตรที่ดีนะคะ แต่ว่าเขาพยายามที่จะปล่อยมากกว่า พยายามที่จะ move on พยายามที่จะปล่อยนะคะ หลายๆส่วนที่เขาก็ยังแบกคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกต่างๆ แต่ถามว่าจะวนกลับมาไหมในเดือนนี้ มองว่ายังนะคะ มังกรค่ะ มังกร จะกลับมาไหม ห้าไม้เท้า Hermit King of Swords ยังไม่กลับนะคะ หลายๆส่วนที่เขาจะต้องจัดการในชีวิตเขา บวกกับว่าเรื่องวุ่นวายหลายๆส่วน เหมือนเขาอยากจะอยู่คนเดียว คิดถึงนะ คิดถึงแต่ยังไม่กลับ นะคะ กุมค่ะ ต่อไป กุมนะคะ ลวง ลวง ลวงใหญ่เลย ไพ่ใจเย็นๆ อ่ะ กุม The Moon นะคะ Devil ค่ะ กลับมาแต่กลับมาในลักษณะของหวังผลบางอย่าง นะคะ หวังผลบางอย่างจากคุณ หวังผลประโยชน์ต่างๆนะคะ มีนค่ะ สี่เหรียญ King of Cup 10 ไม้เท้ายังไม่กลับนะคะ เขายังยึดติดบางอย่างอยู่ จะยึดติดกับความกลัว ยึดติดกับอดีตที่ความรู้สึกเขายังไม่โอเคนะคะ แล้วเขาก็ยังแบก ความอึดอัดบางอย่างด้วย ในตอนนี้ในชีวิตเขาตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะวนกลับไปนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับเมษก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ